นี่มานั่งรับประทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับสอนเดชโภชนา นะครับอยู่บริเวณ กลางตลาดเพชรบุรีนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อย แล้วก็ลูกชิ้นด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าจะได้รับ การันตีเปิดพิสดารจากคุณสันติเสวตวิมลด้วยนะครับแม่ช้อยนางรำ นะครับ อยู่ในซอยข้างกับ ร้านทองนะครับเลี้ยวเข้ามาตรงร้านทอง ร้านทองกิมปังสองนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเดี๋ยวลองดูหน่อย รสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวสั่งกำลังสั่งมาอยู่ ครับแม่ค้ากำลังปรุงอยู่ อ่า ก็เป็นร้านแบบเก่าแก่ นะครับค่อนข้างจะลำบากทางด้านที่จอดรถหน่อย นะต้องจอดรถตรงถนนสิบแปดเมตรนะฮะ แล้วก็เดินเข้ามานะก็จะเจอกับร้าน สอนเดชโภชนานะครับนะ ออกรายการท้าพิสูจน์ช่องเจ็ดสีด้วยนะครับเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะลูกชิ้นเนื้อนะฮะ ดั้งเดิมนะขาย อยู่ในตลาด สดเพชรบุรีเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ ผมนี่ขับรถผ่านไปผ่านมาไม่มีที่จอด นะพอดีว่าวันนี้มีที่จอดก็เลยเป็นโอกาสดีว่า ได้โอกาสมาลิ้มชิมรสกันสักครั้งหนึ่ง นะสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะครับนะตอนนี้ นะครับเชฟกำลัง บรรจง นะครับ เดี๋ยวจะได้ทานกันนะครับ โดยรอบก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับกิฟต์ช็อป นะขายเจลขายร้านทองกิมปังสอง ร้านผลไม้ คนละครึ่งด้วยนะฮะร้านขายผลไม้ นะฮะ นี่ความคึกคักนะฮะ ของตลาดสดเพชรบุรี ก็เป็นบรรยากาศแบบ สบายๆนะฮะนะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับช่วงนี้ก็ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ว่าเป็นช่วงของ โควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ นะ นะครับป้ายร้านก็จะอยู่ด้านบนนะมีอยู่ด้านข้างๆด้วย ครับ เดี๋ยวคงจะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะชิมเลยนะครับ นะครับ นะครับแห้งนะครับน่า เดี๋ยวขอชิมเลยนะครับ ตะเกียบนะครับอุปกรณ์ ช้อน ตะเกียบคู่นะครับ ลองดูดิลองลองไม่เติมดูเป็นไง หรือลองชิม ลูกชิ้นซะหน่อยนะครับลูกชิ้นเป็นไงเอ่ย นะลูกชิ้นลูกชิ้น นะครับ อืมดีเส้นดี ไม่ไม่ไม่มีกลิ่นคาวนะลูกชิ้น อร่อย เดี๋ยวใส่พริกหน่อย พริกผง ชิมดูเส้นเป็นยังไงมั่งเอ่ย นะม้วนนะครับเส้น นะฮะการกินเส้นหมี่เนี่ยม้วน เราจะได้อย่างนี้นะครับ นะ เป่าซะหน่อยนะครับเดี๋ยวลวกปาก อืมอร่อยดีนะมีเส้นเนื้อ มีตับด้วยนะฮะเดี๋ยวกินตับหน่อย ย้ำนะฮะร้านอยู่ตรง ซอยร้านทองแม่ กิมปังสองอ่ะ กิมปังสองเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็จะเจอร้านสอนเดชโภชนานะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ มีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อย ลูกชิ้น นะฮะก็นักท่องเที่ยวก็มามารับประทานเป็นประจำนะฮะอันนี้ผมสั่งเส้นหมี่แห้งมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
รสชาติก็มาตรฐาน อันนี้เป็นเอ็นนะฮะ เป็นเอ็นนะอ่าตอนนี้ก็ นะลูกค้ากำลังเข้าร้านอยู่พอดีเลยนะ นะรสชาติดี อันนี้เป็นเอ็นแก้ว
อย่านั่งเลย
อืมไม่เหนียว นะ ขาเข้าร้านเต็มเลยนะครับ ก็มาชิมได้นะฮะ สำหรับผู้ที่ ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะ อยู่นะถนนสิบแปดเมตรเลี้ยวตรงข้างกับร้านทองกิมปังสองเข้ามาประมาณสิบเมตร ร้านอยู่ขวามือนะฮะ นะครับ คลิปนี้ก็คงจะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย ร้านวงเดือนเคมีภัณฑ์ตลาดตึกเพชรครับ นะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ